ดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากภพวินาศย้ายออกจากราศีตุลในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมาพร้อมกับพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะคุณจะต้องอดทนเก็บอารมณ์จะต้องเงียบแต่เมื่อดาวอังคารดาวประจำตัวย้ายเข้ามาทับลัคนาจะมีมาตรฐานที่มั่นคงนะคะ ก็ย่อมจะหนุนให้คุณจะแข็งแรงมากขึ้น พร้อมสู้พร้อมลุยเพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ พลังในตัวก็จะฟื้นคืนมีความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำ และก็จะเด็ดขาดมากขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจ และไม่ว่าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าจะมีอุปสรรคใหญ่แค่ไหนดาวอังคารที่โคจรเป็นเกษตรจะพร้อมหนุนให้คุณสามารถลุยได้ทุกสนาม และที่สำคัญก็คือศัตรูอุปสรรคทั้งหลายสุดท้ายจะพ่ายแพ้ไปเอง แต่ชาวพิจิกก็อย่าได้ประมาทนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูกับดาวพระเกตุจะโคจรสัมพันธ์กับดาวประจำตัวของคุณ นั่นก็หมายความว่าระหว่างทางมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดมีเรื่องแปลกๆเข้ามา หรือตัวคุณนั้นอาจจะมีความคิดที่หุนหันพลันแล่น จะใจร้อนเกินไป ตรงนี้นี่แหละที่อาจจะทำให้ชาวพิจิกจะสะดุดอยู่บ้างนะคะ ซึ่งแม่หมอก็คิดว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังไงชาวพิจิกก็เริ่มที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายด้าน ทั้งการงานที่เริ่มขยับ การเงินที่ยังมั่นคง จะมีรายได้เข้ามาเติมให้คุณรู้สึกไม่ลำบากนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หรือว่าหนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะชาวพิจิกนี่ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีนิสัยแปลกนะคะ เป็นคนที่เข้าใจยากมากกว่าราศีอื่นๆ คือถ้าบทคุณจะทำคุณก็สามารถทำได้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ในตอนนั้น คุณอยากจะทำมันหรือเปล่าซะมากกว่า บางทีคุณก็ชอบทำตัวใช้ชีวิตแบบเนิบนาบไม่ก้าวหน้า แต่พอบทจะซีเรียสจริงจังขึ้นมานะคะ คุณก็จะลุยจะสู้แบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับดาวอังคารที่กำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณ จะเป็นดวงดาวที่ย้ายมากระตุ้นให้คุณนั้นจะมีความขยันขันแข็งกล้าแลกกล้าลุย ดังนั้นเนาะในเดือนพฤศจิกาธันวาคมสองเดือนนี้อยู่ๆคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เรียกว่าแรงขับเคลื่อนในชีวิตของคุณจะถูกจุดขึ้นมาอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม่หมออยากจะให้ชาวพิจิกพยายามเบรกตัวเอง พยายามชะลอตัวเองก่อนนะคะ เพราะถึงแม้ว่าในตอนนี้ดาวอังคารจะโคจรเข้มแข็ง แต่เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีดาวหลายดวงไปชุมนุมรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศ แม่หมอแนะนำนะคะว่าขอให้คุณจงใช้ช่วงเวลานี้ในการคิดวางแผนให้รอบคอบก่อน แล้วค่อยลุยทำกันในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีกว่าเนาะ รอให้ดาวอาทิตย์ย้ายราศีก่อนค่ะ แล้วสิ่งที่คุณหวังตั้งใจจะเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความสุขความพึงพอใจและความรัก เมื่อย้ายเข้ามาเป็นวินาศมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี อาจจะหมายความว่าชาวพิจิกในระยะนี้ คุณกำลังจะเข้าสู่โหมดเก็บตัวเพื่อฟื้นใจ บางท่านก็อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะหายไปจากโลกออนไลน์หรืออยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา เอาล่ะในทางที่ดีนะคะ ตำแหน่งเกษตรของดาวศุกร์ก็จะทำให้คุณมีหัวใจที่แข็งแรงมากขึ้นจากภายใน จะกลายเป็นคนที่มีความสุขแบบเงียบๆเรียบง่าย อีกความหมายก็แปลว่าเจ้าชะตาในช่วงนี้ จะมีลาภผลจากทางไกล จะได้เงินจากช่องทางออนไลน์ก็ได้ จากนั้นนะคะในวันที่ เก้า พฤศจิกายนดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ภพอริ เอาล่ะสำหรับอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้อาจจะทำให้ชาวพิจิก ต่อให้คุณนั่งอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าคุณ ยังไงคุณก็อย่าได้กังวลใจนะคะ เพราะว่าดวงดาวจะโคจรสัมพันธ์กับดาวอังคารที่ทับลัคนาเกิดพอดี ถือว่านะคะชาวพิจิกจะได้แรงหนุนจากสิ่งที่มองไม่เห็นมาช่วยดูแลคุ้มครอง หากมีอุบัติเหตุเพศภัยใดๆช่วงนี้ คุณก็จะสามารถรอดพ้นได้อย่างเหลือเชื่อ และดาวพระเกตุก็เรียกว่าจะเป็นดวงดาวที่ทำให้คุณจะมีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ หากมีใครคิดไม่ดีกับคุณตรงนี้ ถือว่าคุณจะรู้สึกได้ทันทีนะว่าใครคิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่ยังโคจรเป็นวินาศตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสาร และถ้าหากเป็นไปได้ช่วงนี้ อย่าได้ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะ อย่าได้ไปสงสารไปออกตัวรับหน้าแทนคนอื่น เพราะมันอาจจะทำให้คุณต้องเดือดร้อน จะโดนด่าฟรี แถมจะต้องตกเป็นแพะรับบาปในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ เอาแหละแต่โดยภาพรวมนะคะ สถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะ เมื่อดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ย้ายราศี ก็ยิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณมีความคลี่คลายมากกว่าเดิมนะคะ ดวงการงาน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรในภพวินาศมีตำแหน่งเป็นนิจนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดวงดาวค่อนข้างจะอ่อนกำลัง ทำให้ในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะชาวพิจิก คุณจะรู้สึกว่าภาระการงานของคุณนะคะ มักจะมีความติดติดขัดขัด อาจจะทำงานได้ต่ำกว่าเป้าหมาย บางทีก็จะมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้คุณจะต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆแต่ตัวคุณก็อย่าได้ท้อใจเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าดาวอังคารที่เข้ามาทับลัคนาเกิดนั้น ถือว่าจะเป็นตัวหนุนส่วนเสริมนะคะ ทำให้คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปได้ ใครที่ทำงานสายเจรจาวางแผนกลยุทธ์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ถือว่าช่วงนี้จะมีความโดดเด่นนะคะ ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถและแอบให้เครดิตคุณอยู่ในใจ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ในช่วงนี้ยังไงขอให้ระวังเพื่อนร่วมงานบางคนนะคะ ที่มักจะพูดมากแต่ว่าทำงานน้อย หรือชอบดิสเครดิตคุณลับหลังนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานค้าขายทำธุรกิจส่วนตัว ก็นับว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณจะแอคทีฟมากขึ้น มีพลังในการต่อสู้ อยากจะทำมาหากิน อยากจะดิ้นรนเต็มที่นะคะ ใครที่อาจจะเคยหมดแรงหรือว่าแอบท้อกับยอดการขายก่อนหน้านี้ ก็นับว่าคุณจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆ เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ส่วนดาวศุกร์ที่โคจรเป็นวินาศนั้นก็ถือว่าจะช่วยเปิดโอกาสแบบเงียบๆนะคะ บางทีลูกค้าก็ไม่ได้เม้นไม่ได้อะไรเลย แต่มาแอบดูแอบส่องแล้วก็ตัดสินใจซื้อทันที อะไรแบบนี้นะคะ ดวงการเงิน ในข้อดีก็คือดาวพฤหัสบดียังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีธาตุน้ำค่ะ ถือว่าตรงนี้ดวงดาวจะเกื้อหนุนให้คุณมักจะมีช่องทางในการสร้างเงินสร้างทรัพย์อยู่เสมอ แต่ว่าในข้อเสียก็คือช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์จะโคจรเป็นวินาศนั่นก็แปลว่ามีเงินเข้ามาก็จริงแต่ตัวคุณก็มีภาระมีค่าใช้จ่ายรออยู่เยอะเช่นกัน และชาวพิจิกก็เรียกว่าจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการใช้เงิน พยายามวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ อย่าให้ใครยืมเงิน หรือว่าเอาเงินที่มีไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด เมื่อผ่านกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะคะ แม่หมอบอกเลยว่า ครึ่งเดือนหลังเนาะดวงการเงินของคุณจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสจะได้แรงเสริมจากดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์จากคนที่รักและก็เมตตาคุณและถ้าหากจะถามถึงโชคลาภลาภลอยนะคะแม่หมอก็ยังให้เครดิตไปที่ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรในภพสุภะภพแห่งความสำเร็จความสมหวังเอาล่ะตรงนี้ก็ถือว่าเทวดาจะยังคอยให้โชคให้พรหากมีโอกาสก็ไปทำบุญสร้างกุศลเพื่อที่เงินทองจะได้ไหลเข้ามาแบบไม่ขาดมือแถมยังจะทำให้คุณนั้นเกิดความสงบร่มเย็นเกิดความสบายใจกันด้วยนะคะ ดวงความรักสำหรับท่านที่ยังโสดนะคะช่วงนี้ก็พยายามใช้สติให้มากนะคะอย่าเพิ่งใช้หัวใจนำทางโลกใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าที่คุณคิดนะคะถึงแม้ว่าดาวศุกร์นะคะจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีก็จริงแต่ว่าดวงดาวก็โคจรในจุดวินาศโคจรในตำแหน่งแห่งความลับนะคะก็ทำให้เจ้าชะตามีโอกาสนะคะที่จะไปมีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้บางทีคนที่เข้ามาพูดมาคุยกับคุณช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่มีความลับเยอะไม่จริงใจกับคุณส่วนท่านที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะคะก็ยิ่งควรที่จะมีสติอย่าได้นอกลู่นอกทางอย่าได้ไปทำผิดศีลธรรมกันนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาเกิดนั้นนะคะอาจจะทำให้ชาวพิจิกช่วงนี้คุณจะรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับนะคะบางทีก็จะมีฝันแปลกๆอยู่บ่อยๆดังนั้นถ้าหากมีเวลานะคะแม่หมอแนะนำว่าคุณควรที่จะหมั่นทำสมาธินะคะทำบุญปล่อยสัตว์หรือสวดมนต์ก่อนนอนนะคะเพื่อที่จะได้ปรับพลังใจให้มีความสงบมากขึ้นส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ก็จะต้องระวังในเรื่องของการอักเสบต่างๆนะคะเช่นบางคนอาจจะมีคออักเสบไซนัสอักเสบหรือก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรู้สึกปวดเส้นประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel มาโดยตลอดด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ